ประหยัดเงินไปเกือบล้านครับ ได้ PPV ยอดฮิตเลยครับ กับเจ้า FORD EVEREST คันนี้รถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ ผมมานำเสนอเลยนะครับ สภาพสวยมากๆ รถปี 17 นะครับ ดูความใหม่แล้วกัน ดูกระจังหน้าความเงาของโครเมียมนะครับ ดูไฟด้านหน้าโปรเจคเตอร์จากโรงงาน ดูเลนส์ครับ ยังสวยยังใสอยู่เลย สีเต็มรอบคัน รถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ยางปี 23 นะครับ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้ว โครงสร้างเดิมทุกจุดนะครับ ภายในใหม่ ๆ เลยนะครับ คันนี้ได้จอ Android เพิ่มเติมมาให้ด้วยนะครับ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้ว ดูสภาพเบาะครับ ความสวยความใสของรถนะครับ โครงสร้างเห็นไหมครับ รอยเม็ดอาร์คเดิมทุกจุด และหลังคาแถมไปให้เลยนะครับ จากพี่เจ้าของเก่าไม่มีถอดออก ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ มีกล้องถอยหลัง รถใหม่จริงๆนะครับพวงมาลัย multifunction สภาพพวงมาลัยดู มันบ่งบอกเลยครับ นี่โอ้โหยังสวยเลยที่ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเบาะไฟฟ้ามีมาให้เลขไมล์120,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ ประวัติ service ศูนย์ฟอร์ดทุกระยะเลยนะครับ ด้านหน้าครับห้องเครื่องเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยครับ ว่ามันเดิมขนาดไหนนะครับ แก้มซ้ายขวาเดิมๆ ไม่มีขยับ marking สี QC จากโรงงานยังอยู่เลยนะฮะฝาเดิมรถสวยมากๆครับ 579,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ หากสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับ รถสวยๆแบบนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับ มาเร็วไปเร็วแน่นอนนะครับ